สวัสดีค่ะ เรามาตามต่อกันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะลูกนะ หนูเก่งมากเลยลูก คือน้องเก่งมากๆ อันนี้เพิ่งเจอกันครั้งแรกด้วยนะคะ อืม แต่คุณแม่บอกว่าเป็น เอฟ ซี พี่กุ้งทุกคลิปเลยนะคะ ชื่นใจมากๆเลย คุณแม่ตั้งใจมาหาพี่กุ้งอย่างดีเลยนะคะ เพื่อที่จะให้กดสิวออกให้น้องนะลูกนะ น้องเก่งมากๆเลยลูก เราช่วยกันนะคะ นิดหนึ่งนะลูกนะ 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 เก่งมากเลยลูก เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดนิด <laughs> เก่งมากลูก เก่ง ช่วยกัน ช่วยกัน เงยหน้านิดนึงลูก ขอบคุณครับ พี่การ์ดเปิด iPad ให้น้องหน่อยลูก ถ้าเป็นสิวผู้ชายลูก เหมือนที่พี่กุ้งบอกนะ สิวผู้ชายหัวเขาจะใหญ่ พอหัวใหญ่เวลาเรากดมันจะเห็นหัวชัดนะคะ แต่ถ้าเป็นสิวผู้หญิงหัวมันจะเล็กนะคะ แต่ถี่ ลักษณะของสิวแต่ละคน นะคะ ต่างกัน ผิวผู้หญิงผู้ชายทำไมถึงต่างนะคะ ก็อยู่ที่รูขุมขนลูก เพราะส่วนมากผู้ชายนะคะ รูขุมขนของเขาจะกว้าง ถ้ารูขุมขนกว้างเวลาการอุดตันของสิวนะคะ ของผิวก็จะทำให้หัวสิวจะใหญ่ แต่ถ้ารูขุมขนของผู้หญิงก็จะเล็กนะคะ การอุดตันของรูขุมขนก็จะเล็กเช่นกันนะคะ แต่จะขึ้นมากขึ้นน้อยก็อยู่ที่การดูแลของลูกค้าเป็นองค์ประกอบด้วยกันนะลูกนะ วิธีการดูแลผิวนะคะ หลังจากการกดสิวที่ดีนะคะ ที่พี่กุ้งกดสิวอยากแนะนำเลยลูก สิ่งที่สำคัญมากนะพวก หลังจากการกดสิวไปล้างหน้าให้สะอาดนะคะ หลีกเลี่ยงครีมบำรุงหรือว่าครีมกลุ่มขาวนะคะ พี่กุ้งแนะนำให้ใช้มาร์คสาหร่ายนะคะ พอกเป็นประจำทุกวันนะคะ พอกเช้าพอกเย็น หลังจากการกดสิวประมาณ สามถึงเจ็ด วันคุณจะสัมผัสได้เลยว่าการอักเสบของผิวในจุดนี้คือแห้ง และยุบลงเลยนะคะ วิธีป้องกันผิวนะคะ ในจุดที่นะคะเป็นรอยช้ำอมม่วงอมแดง ในจุดนี้ที่ทำให้ผิวนะคะ ไม่ทิ้งรอยดำและรอยแผลเป็นจากสิว พี่กุ้งแนะนำเลยลูกยางลบนะคะ เพราะว่าตัวยางลบจะช่วยป้องกันผิวไม่ให้เป็นแผลเป็น แล้วก็ทิ้งรอยดำจากสิว ลูกค้าทาเป็นประจำเช้าเย็นนะคะ จะสัมผัสได้เลยว่าหลังจากการกดสิวไปปุ๊บ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ผิวแห้งและดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ มากๆ ถ้าคนไหนเป็นพวกน้ำเหลืองไม่ดีสิวอักเสบอะไรพวกนี้ค่ะ เราก็มีนะคะ พี่กุ้งกดสิวมีให้ครบครอบคลุมเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือสิวที่เราทำการกดออกนะคะ เห็นไหมคะที่เป็นตอๆนะคะ หายหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้ว เราไม่ลืมนะคะ พี่กุ้งจะเช็ดทำความสะอาดผิวทั้งหมดนี้นะคะ ด้วยน้ำตัวผักเอนไซม์พืช เช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ มาลดเชื้อสิวด้วยตัวละลายหัวสิวนะคะ ตัวละลายหัวสิวจะช่วยลดเชื้อสิวลดการอักเสบของผิวนะคะ มาร์กลดรอยแดงของผิวนะคะ ด้วยตัวอะโลเวราเจลเป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ มาร์กล้างสารพิษผิวนะคะ ฟื้นฟูผิวทำให้ผิวแข็งแรงด้วย มาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวอันนี้นะคะ ที่พี่กุ้งกดสิวแนะนำเลยว่าจำเป็นต้องใช้สำหรับทุกผิวแล้วก็ทุกสิวนะคะ ลูกนะจะช่วยทำให้ผิวของเราแข็งแรง ถ้าผิวเราแข็งแรงจำไว้นะลูกนะว่ามาทำการกดสิวผิวจะไม่ช้ำมาทำการกดสิวสิวจะออกได้สวยนะคะ แล้วผิวจะได้ไม่อักเสบนะลูกนะ ผิวแข็งแรง ผิวจะรับกับครีมทุกตัวที่เราใช้อยู่นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่ถ่ายรูป